โอเคครับพี่โอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับรอบแรก วันนี้
ถ้าให้คะแนนความพึงพอใจตัวเองก็ ค่อนข้างทุกอย่างเป็นไปตามที่ซ้อมมาอย่างดีฮะอาจจะมีซีนที่มีปัญหาบ้าง แต่ได้เห็นการตัดสินใจแก้สถานการณ์ที่เฉียบขาดมากของน้องๆ ผู้ซึ่งประสบการณ์น้อยมาก
ครับผม
ขณะที่โอยังอึ้งอยู่ว่าจะทำอะไรน้องตัดสินใจแล้วสำหรับโอว่านี่คือสิ่งที่อยากเห็น ประทับใจมากประทับใจมากที่น้องเขาแบบ ตัดสินใจอันนี้แล้วทำเลยแล้วโอรู้สึกว่าเป็นการแก้สถานการณ์ได้ดี โอว่า สำหรับโอนี่คือ ว้าวมากครับ
การทำงานร่วมกันระหว่างน้องนิสิตที่ยังเป็นนักศึกษายังเป็นมือสมัครเล่นกับ นักแสดงมืออาชีพอะไรเงี้ยมันถ่ายทอดประสบการณ์มันอะไรยังไงอย่างที่พี่โอเล่าอะครับลองเล่าให้ฟังเลย
โอว่าก็ ข้อหนึ่ง ฝึกอารมณ์ การทำงานกับน้องๆที่ไม่มีประสบการณ์ เราต้องเข้าใจว่าบางอย่างเขาไม่เข้าใจจริงๆเพราะ
ครับ
เขาไม่เคยรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้ฮะมันก็จะแบบบางทีเราก็จะรู้สึกแบบอะไรวะทำไมถึงจัดการแบบนี้ มันก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยน้องเขา ไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ฮะมันก็ทำให้เราฝึกควบคุมอารมณ์แล้วก็ความเข้าใจที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็ทำให้เรารีมายถึงเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆว่าเราก็เคยแบบ งงๆกับสิ่งที่ ไม่ควรจะงงแต่จริงๆแล้วคนเรามันไม่รู้ได้ฮะเพราะเขายังไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยโอถึงได้รู้สึกว่า มันสำคัญมากที่จะมีคนดูมา reflect บอกเขาว่า รอบนี้มันดีหรือไม่ดียังไงอะไรที่ควรจะแก้ไข มันมีประโยชน์กับน้องๆมากครับ
ครับผมพูดถึงความน่าสนใจของตัวละครเรื่องนี้ครับผมก็คือละครเรื่องนี้
อือฮึ
ดัดแปลงจากบทประพันธ์ดั้งเดิมเก่ามากแล้วเอามาทำใหม่
ครับ ครับ
โดยยังเล่าเรื่องของความรักที่มันเป็นที่มันเล่าเมื่อไหร่ก็เล่าได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอว่ามันคงเป็นเรื่องของ มุมมองแล้วก็เรื่องราว เพราะว่ามันก็เป็นบริบทของ100 กว่าปีก่อน ที่คนเราในยุคนั้นมีวิธีคิดแบบนี้อะไรเงี้ยครับ พอเวลาผ่านไป เวลาตอนที่เขาดูกันเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะมันจะใช่เหรอมันจะเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย โอว่านะ แล้วก็ ทำไมพอสามีตายแล้วถึงมีคนอื่นไม่ได้ล่ะมันก็ได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยโอว่าหลายๆอย่างมันทำให้เราอ่านศึกษาเรื่องแนวคิดของคนสมัยก่อนเรื่องนึงแล้ว โอว่าความ entertain มันก็มี
อืม
ก็ตอนที่เล่นก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะเยอะมาก
ครับผม
ก็จะแบบเอ๊ะ เรามันตลกขนาดนั้นเลยเหรอก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับ
สีดีเยี่ยมแสดงได้เยี่ยมทุกท่านเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โดยเฉพาะตัวละครหลักทั้ง3ท่านแล้วก็ความน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณครับ
costume ชุดสวยมาก
จริงเหรอฮะ
ชุดสวยมากเลย
ว้าว
คือชุดมันย้อนยุคเป็นยุโรปสมัยยุโรปเวสเฟเลียเนี่ยลองเราพูดถึงตอนที่เขาเอาชุดมา fitting หรืออะไรมาคุณโอเลย
โอชอบชุดแนวนี้อยู่แล้ว
ครับผม
เป็นดูเป็นแนวแบบ ดู50นิดๆอันนี้โอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์เสื้อผ้านะครับแต่ว่านี่เป็นแนวเสื้อผ้าที่โอชอบมีความแบบดูแล้วทำให้นึกถึงแบบ แกสบี้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าตอนเห็นชุดก็แบบอุ้ยดีใจที่ได้ใส่อะไรแบบนี้เพราะว่าในชีวิตจริงคือแทบจะไม่เคยได้ใส่อะไรแบบนี้เลยก็ค่อนข้างชอบครับแล้วก็ชุดน้องผู้หญิงก็สวยมากสวยมาก
ชุดนั้น
ดูเลยว่าเกิดจากการตัดเย็บที่ค่อนข้างแบบปราณีตมาก
ครับผม อยากจะให้เชิญชวนคนมาชมละครเรื่องนี้ครับผม
ครับ
ความน่าสนใจมีหลายเรื่องทั้งการแสดงร่วมกับนักศึกษาด้วยการดัดแปลงบทประพันธ์เก่า
ครับ
costume ด้วย acting ของนักแสดงด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
โอคิดว่าใครที่ชอบหรือว่าเป็นคอละครเวทีก็นี่ก็คงเป็นหนึ่งในเรื่องที่ฝากให้ช่วยพิจารณาหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ายังไง1 2 3ก็อยากให้ทุกคนลองกดเข้าไปดูบัตรตอนนี้แอบหายากแล้วนะครับนิดนึง ทุกคนตั้งใจทำงานอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะแล้วก็เพียงแต่ว่าเราลองมาดูว่า วันนี้มันมีเทคนิคแปลกๆใหม่ๆซึ่งโอไม่เคยเห็นมาก่อนในละครเวทีเรื่องอื่น
ครับ
ซึ่ง ก็รู้สึกว่ามันก็ work ในแบบของมันหลายๆฉากตอนแรกยังคิดว่าเอ๊ะเขาจะนำเสนอแบบไหน เราก็ได้เห็นว่าอ๋อที่เทคนิคนี้ใช้เทคนิคนี้มันก็ดูแปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองมาดูกันครับมันราคาแค่600กว่าบาทแต่ถ้าคุณเป็นนักศึกษาจะลด 50% ยังไงก็ฝากลองเข้าไปพิมพ์ดูนะครับใน Ticketmelon ครับ
ครับผมก็ขอให้ละครประสบความสำเร็จนะครับได้รับคำชมเยอะๆขอบพระคุณมากครับพี่โอครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ